ใช่ไหม 11:47 นาทีเดี๋ยวกลับมาเต็มๆเรื่องของชูวิทย์กับสิทธาครู่เดียวฮะ
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบิทเก้น
ทุกครั้งที่ต้องมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นกำลังส่งหรือแรงขับที่สมบูรณ์ ล้วนมาจากสิ่งเดียว นั่นคือยางที่เรามั่นใจ
Michelin Motion for Life
ร้อนจังเลยสี
สีทนได้ค่ะ
หายร้อนแล้ว
สีทนได้ค่ะสีทน
สีทนได้นะสีผนังบ้านครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ Advanced Titanium ทนได้ทุกสภาวะอากาศสี Four Seasons
ชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยบทบาทและสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น แค่มีเวลากับ Moccona Trio Espresso ก็ได้สัมผัสความเข้ม ดื่มด่ำ moment เข้มๆแบบที่ชอบ Moccona Trio Espresso
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
เสียอารมณ์ไอ้น้อง
มีสำรองไว้พร้อมใช้ตลอดเวลา
มาต่อ
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็ม max
ฟาร์มเฮาส์รอยัลยินดีต้อนรับครับ อร่อย rich หนานุ่ม หอมกลิ่นเนย ต้อง Royal Bread
หรือธัญพืชจัดเต็ม รอยัลธัญพืชข้าวงอก
Bake for you Farmhouse Royal หนานุ่มอร่อย rich
เสาร์อาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ผมไปขับรถเที่ยว แล้วก็กินลมชมวิว
ชิลดีนะครับ
ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
อยากซื้อรถมือสองดีๆสักคัน
ลอง Cars 24 รถคุณภาพดีกว่า 800 คัน และเช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกคันที่ชอบ ทดลองขับฟรี รับประกันคืนเงินใน 7 วัน Cars 24 โหลดเลย
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
เพราะคลื่นความร้อนทำร้ายผิวไม่ต่างจากแดด ครีมกันแดดธรรมดาไม่พอ ใหม่ Derma Action Plus Solar Barrier
ช่วยปกป้องผิวได้ครบทั้งความร้อน ทั้ง UVA UVB เฉพาะที่วัสัน
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice 3 in 1
ไม่ไปต่อแล้วนะเพราะตัวเหม็นอ่ะ
แต่เบลไปต่อนะ เพราะเบลใช้ แป้งช่วยระงับกลิ่นกาย เต่าเหยียบโลก Whitening มีวิตามิน B3 AHA ช่วยบำรุงพิเศษ หอมนาน แป้งเต่าเหยียบโลกที่หนึ่งในใจเบลล่า
โทรศัพท์พับได้เครื่องใหม่ของย่า
Cool.
ซื้อ Oppo Find N2 Flip รับส่วนลดสูงสุด 11,000 บาท ถึง 30 เมษายนนี้ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ คันเดียวจบ ครบเกินคุ้ม เงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงโดนใจ ฝากได้ไม่จำกัดจาก SCB
11:52 นาทีเรื่องเล่าสาธิตท่านผู้ชมครับ